สำหรับเพื่อนที่มองหาหูฟังนะครับ True Wireless ในราคาเรทไม่เกิน 600 บาทนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ iSuper Evo Buds Sound June เป็นหูฟังที่ผลิตโดยคนไทย อัดมาด้วยฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆนะครับ ใช้งานได้จริง ราคาอยู่ที่ 599 บาท หูฟังตัวนี้จะมีดียังไง เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องและรีวิวให้ดูกันนะครับ นี่เป็นรอบๆตัวกล่องของเขานะครับผม จะเป็นสีดำนะครับ ตัดแดงนะครับผม ด้านหน้า จะโชว์นะครับ เป็นรูปหูฟังนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า iSuper นะครับ Evo Buds นะครับผม ด้านข้างกล่องก็จะเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสีแดง เขียน iSuper Evo Buds ด้านหลังก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย แกะกล่องกันเลยนะครับ แพ็กเกจจิ้งของเขา ให้มาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับ แกะแล้วก็รูดออกมานะครับผม อันนี้วางไว้ก่อน แกะออกมานะครับ อย่างแรกที่เราเจอก็คือตัวหูฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อน กล่องมีอะไรให้มาอีกบ้าง ข้างในกล่องหมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยวดู อันนี้ก็จะมี คู่มือนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ คู่มือของเขาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับผม ตัวนี้ หูฟังตัวนี้ข้อดีของเขาคือรับประกัน 1 ปีเลยนะครับ ก็คู่มือการใช้งานเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกัน แล้วก็จะมีหูฟัง ถอดเปลี่ยนได้นะครับ เป็นหูฟังขนาด น่าจะ S กับ L นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดตัว M น่าจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็จะเป็น USB Type A to USB Type C นะครับ นี่นะครับให้มา เป็นขนาดสั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวก็เก็บพวกนี้ลงกล่องไปก่อนนะครับ ไฮไลท์ของเราก็จะมาดูที่หูฟัง นะครับ ตัวนี้ ก็แกะออกมานะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นหูฟังของเรานะครับผม หน้าตาเขาบอกว่าเขาออกแบบดีไซน์คล้ายตลับแป้งนะครับผม แล้วก็มาดูรอบๆตัวหูฟังก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น บริเวณที่เปิดปิดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูชาร์จนะครับ USB Type C ด้านหลังก็จะเป็นที่เป็นบานพับฝาพับนะครับ ด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนด้านล่างก็เรียบๆนะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอหูฟัง 1 คู่นะครับผม เป็นหูฟัง True Wireless นะครับ ลองหยิบจับขึ้นมานะครับ เป็นหูฟังแบบ In Ear นะครับผม นี่นะครับผม ซ้ายขวา ส่วนตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เขาแปะไว้นะครับว่า เรายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็คือเขายังไม่ได้ ให้เราชาร์จนะครับ ก็คือต้องถอดสติกเกอร์ออก แล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปเพื่อชาร์จนะครับผม ส่วนรายละเอียดตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนนะครับ ข้างในก็จะมีเขียนว่า Made in China นะครับ แต่ว่าสั่งผลิตโดยคนไทยนะครับ โดยร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับผม เขาเป็นคนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ สั่งผลิตขึ้นมา โอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหูฟัง เดี๋ยวมาลองดูฟังก์ชันการใช้งานจริงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปลองทดสอบนะครับ การเชื่อมต่อกันดูนะครับ อันดับแรกก็ทำการเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ หูฟังเขาจะทำการติดสติกเกอร์ไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกว่ายังไม่ได้รับการชาร์จนะครับ ตัวนี้เราก็ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ remove ลอกสติกเกอร์ก็จะมีนี่นะครับ จะเป็นที่ชาร์จนะครับ นี่วางกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ทำการลอกออกทั้งสองข้างนะครับ พอลอกออกแล้ว ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ จะบ่งบอกถึงสถานะว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ ชาร์จไฟกับตัวเคสอยู่ อีกข้างหนึ่งก็ทำการลอกเหมือนกันนะครับ ก็ ทำการ ติดลงไปในเคสเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไฟสถานะนะครับ บอกเรานะครับ บริเวณหูฟังนะครับ ซึ่งบริเวณหูฟังนี้จะมีทั้งสองข้างจะมีไฟ LED บอกนะครับ ที่เคสก็จะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟบอกนะครับ สถานะการชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับผม อันดับแรกนะครับทำการเปิดบลูทูธนะครับผม ต่อมา ทำการเปิด เคสหูฟังนะครับ ดึงหูฟังออกมาครับ ปึ๊บ รอทำการค้นหาสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เขียนว่า iSuper Evo Buds นะครับ ก็ทำการกดเชื่อมต่อไปเลยนะครับ จับคู่นะครับ โอเค เมื่อทำการจับคู่แล้วนะครับ หูฟังก็จะถูกเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะครับ โดยจะแสดงสถานะแบตเตอรี่ขึ้นมาด้วยนะครับ ว่าสถานะแบตเตอรี่ตอนนี้ 100% นะครับ นี่นะครับ ลองชาร์จไป พอชาร์จไปก็จะตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ พอดึงออกมานะครับ นี่นะครับก็จะถูกเชื่อมต่อนะครับ หลักการเชื่อมต่อง่ายๆประมาณนี้นะครับถ้าต้องการรีเซ็ตนะครับก็ทำการนำหูฟังนะครับ ลงไปในเคสเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม ตัวนี้นะครับปุ่มรีเซ็ตบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆค้างไว้10วินะครับ จนกว่าไฟสถานะจะขึ้นสีเขียวนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับเมื่อทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อใหม่ก็เช่นเดิมนะครับ ดึงหูฟังออกมานะครับ นี่นะครับ หูฟังจะถูกเชื่อมต่อแบบอัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อไปมาลองวิธีการใช้งานนะครับว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันได้เลย วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับหูฟังนะครับ ก็สำหรับการเล่นหรือว่าการหยุดเพลงนะครับสามารถแตะที่หูฟัง2ครั้งนะครับได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับตอนนี้ผมเล่นเพลงที่ YouTube อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแตะหูฟังข้างซ้าย2ครั้งเพื่อหยุดเพลงดูนะครับลองดูนะครับ นี่นะครับเพลงก็จะถูกหยุดแล้วถ้าผมแตะอีก2ครั้งเพลงก็จะถูกเล่นนะครับลองดูครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองด้านขวาดูนะครับว่าจะใช้งานได้เหมือนกันไหม แตะ2ครั้งครับเพื่อหยุดเพลง นี่นะครับแล้วก็แตะอีก2ครั้งเพื่อเล่นเพลง โอเค สำหรับการย้อนไปเพลงก่อนหน้านะครับแตะหูฟังข้างซ้ายค้างไว้ 1.5 วินาทีนะครับลองแตะดูนะครับ นี่นะครับก็จะถูกย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า ถ้าเราจะแตะไปเพลงถัดไปนะครับก็แตะหูฟังด้านขวาค้างไว้ 1.5 วิเหมือนกันนะครับลองดูนะครับ นี่นะครับเพลงก็จะถูก เล่นในเพลงถัดไปนะครับ โอเค ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็จะเป็นการ รับสาย หรือว่ารับสายจาก การโทรเข้านะครับก็ให้ทำการแตะ2ครั้งนะครับเพื่อทำการรับสาย ถ้าสมมุติว่าเราจะตัดสายก็ทำการแตะค้าง เป็นเวลา 1.5 วินะครับในขณะที่สายเข้าก็จะเป็นการตัดสายของสายโทนเลยนะครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชันการเรียกผู้ช่วยนะครับเป็นพวก Google Assistant Siri หรือว่าพวกแอปตัวช่วยของแต่ละ OS นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเรียก Bixby ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นแอปของ Samsung นะครับ กดไปที่หูฟังด้านซ้ายนะครับแตะ3ครั้งนะครับเป็นการเรียกผู้ช่วยขึ้นมาครับลองดูครับ 1 2 3 นี่นะครับ ผู้ช่วย Bigby ก็จะถูกเรียกขึ้นมานะครับสำหรับการแตะฝั่งซ้าย 3 ครั้งนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันการเปิด game mode นะครับหรือว่าเปิดฟังก์ชัน low latency นะครับ เป็นการลดการ delay นะครับผมแตะไปที่หูฟังด้านขวา 3 ครั้งนะครับ จะมีเสียงขึ้นมาบอกว่า game mode นะครับ 1 2 3 นะครับ นี่นะครับแล้วกดอีก1ครั้งนะครับก็จะมีเสียงว่า exit game mode นะครับซึ่งเป็นการปิด game mode หรือว่าปิดโหมด low latency นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองอัดเสียงลองฟังกันดูนะครับว่าเวลาเราอัดเสียงไปแล้วเนี่ย เวลาเสียงเข้าไปในโทรศัพท์เนี่ยเสียงมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ลองดูนะครับ นี่ผมจะใช้โปรแกรมอัดเสียงนะครับ ในโทรศัพท์ Samsung เครื่องนี้นะครับในการบันทึก แล้วก็เดี๋ยวจะไปใช้ในการโชว์ในคลิปนะครับลองดูนะครับ สวัสดีครับนี่เป็นการทดสอบเสียงจากหูฟังนะครับiSuper Evo Buds นะครับ True Wireless เดี๋ยวลองดูนะครับเสียงชัดเจนดีไหม นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 A B C D E F G นะครับได้ยินชัดไหมครับ1 2 3โอเค ก็สำหรับที่ฟังนะครับ ก็เสียงถือว่าชัดเจนนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับ สำหรับการอัดเสียงนะครับการสนทนาก็เช่นกันนะครับผมทำการลองโทรศัพท์ไปแล้วนะครับลองทดสอบลองโทรเข้าโทรออกดูก็สามารถคุยสนทนาได้รู้เรื่องนะครับชัดเจนดีนะครับ โอเคต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชัน การใช้ game mode นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าการเล่นเกมนั้นการ delay จะมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับมาลองดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับโหมด game mode นะครับผมสำหรับหูฟังนะครับ ตอนนี้ผมปิด game mode อยู่นะครับเดี๋ยวมาลองกับเกม PUBG นะครับว่าจะมีการ delay มากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้รอเข้าเกมก่อนนะครับ ในโหมด Arena เพื่อลองดูนะครับ นี่ปิด game mode นะครับ รอเข้าเกมสักครู่
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
ถึงมีการ delay เล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับพอผมกดยิงนะครับ ลูกกระสุนก็จะออกไปนะครับ เดี๋ยวลองเปิด game mode ดูนะครับ แตะที่หูฟังด้านขวานะครับ3ครั้งนะครับ1 2 3จะขึ้นว่า game mode นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ว่าช่วยได้ไหมลองดู ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมี delay อยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ถือว่าแบบ real time นะครับ แต่ดีขึ้นเยอะเลยครับ ถือว่าถ้าเปิด game mode ก็ช่วยลด delay ไปได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเล่นเกมก็แนะนำให้เปิด game mode ไว้นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฟังแนว EDM นะครับ Non Copyright ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ลองฟังดู นี่นะครับ การฟังเสียงจริงก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ detail นะครับ การฟังเพลงนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองไปฟังมานะครับผม เสียงของเขานะครับ จะเด่นในย่านของอะคูสติกนะครับ พวกอะคูสติกเนี่ย หูฟังตัวเนี้ยมันจะทำได้ดีมากเลยนะครับ เป็นเพลงแนวอะคูสติกนะครับ อย่างเช่นพวกจอห์นเมเยอร์อย่างเงี้ยนะครับ สามารถทำออกมาได้ดีมากนะครับ เสียงก็ค่อนข้างที่จะ ออกมาได้ดี เบส ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับเบสไม่ได้บวมไม่ได้ย้วยนะครับ เสียงกลางก็ออกมาดี แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับ พอฟังรวมๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา แนวเพลงที่เราฟังเป็นแนวทั่วไปนะครับ ก็สามารถฟังได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับผม แต่ถ้าเป็นแนวอะคูสติกเลย ก็ถือว่าแบบดีเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ ให้ได้ประมาณ 9 เต็ม 10 เลยครับสำหรับแนวอะคูสติก เป็นแนวที่ผมว่าเป็นแนวที่เหมาะกับหูฟังตัวนี้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนะครับของหูฟังกันนะครับผม หูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง True Wireless นะครับเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.1 นะครับมาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด 7.2 มิลลิเมตรนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับเมื่อชาร์จเต็มนะครับสามารถใช้ได้นานสูงสุดถึง 40 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับส่วนหูฟังตัวนี้นะครับสามารถฟังได้ 1 ครั้งนะครับสูงสุดที่ 8 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่การใช้งานความดังของเสียงนะครับยิ่งเราฟังเสียงที่ดังมากนะครับแบตก็จะอาจจะหมดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์นะครับตัวนี้เขาให้ไมค์มา ข้างละ 2 ตัวนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณตรงปลายนะครับผมเป็นหูฟังที่มีไมค์มา 4 ตัวนะครับ ด้านละ 2 ตัว ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานพูดคุยเป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่เราได้ลองอัดเสียงกันไปนะครับผม โอเค แล้วก็ที่สำคัญคือ USB Type C นะครับ ที่เขาให้มาในราคา 599 บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ สามารถใช้กับหลายๆ device ได้ เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเปลี่ยนมาใช้พอร์ตที่เป็น Type C กันหมดแล้วนะครับผม โอเค ก็ ฟังก์ชันการใช้งานหลักๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนคุณภาพของเสียงนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปฟังเพลงมานะครับ แนวที่เขาเด่นชัดที่สุดน่าเป็นแนวอะคูสติกนะครับผมเขาทำแนวอะคูสติกออกมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกจอห์นเมเยอร์อะไรต่างๆเนี่ยครับ สามารถฟังได้แล้วเพลินมากเลยนะครับผม ส่วนเพลงแนวอื่นนะครับ แนวพื้นฐานทั่วไปแนวร็อกป๊อปทั่วไปเนี่ยก็ฟังได้นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เด่นในเสียงกลางกับเสียงสูงมากนะครับ เบสของเขาน่าจะออกมา ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้เด่นหรือไม่ได้บวมไม่ได้ย้วยนะครับ เบสเขาทำออกมาค่อนข้างในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับผม ก็การใช้งานก็แนะนำให้เพื่อน burn หูฟังนะครับ เปิดเพลงค้างไว้นะครับ สักประมาณสัก 2 วันนะครับ 3 วันเปิดค้างไว้อาจจะไม่ต้องฟังตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะช่วยให้หูฟังนะครับ มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับผม สำหรับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหูฟัง iSuper Evo Buds นะครับผม หูฟังราคาถูกคุณภาพดีนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปเลยนะครับ ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่มีงบจำกัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 599 บาทก็เป็นเจ้าของกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวหูฟัง iSuper Evo Buds เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ